สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราในเกม Line Gundam War นั่นเองนะครับผมใน ID หลักของผมเลย ซึ่งเป็น ID ไคริวนะครับผม ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ 10 สิงหานั่นเองนะครับผม เข้าเกมมานะครับ ก็มีในด้านของตารางล็อกอินใหม่ ให้เราด้วยนะครับผม เป็นการฉลองครบรอบ 6 ปีนั่นเองนะครับ Volume 3 นะทุกคน อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะครับผม วันแรกนะครับจะได้เป็น EXP 60 นะ เป็น EXP ขั้นสูงสุดเลยนะ แล้วก็ได้ถัง EN 60 นะครับผม เหรียญแต้ม 600 นะฮะ แล้วก็ ตั๋วซุปเปอร์นะฮะ 6 ใบนะครับผม แล้วก็ SP 60 นะครับ PP อีก 60 นะ แล้วก็เพชรอีก 6 เม็ดนะครับผม โอเค ผมก็รับไปเลยเนาะ อันนี้เป็นตารางล็อกอินทั่วไปนะครับผม ก็รับไปด้วยเลยนั่นเองนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาสุ่มกาชากันนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นกาชาใหม่นั่นเองนะครับผม จริงๆเนี่ยกาชาใหม่นะครับ ก็คือเข้าวันนี้ตอนประมาณ 4 โมงถึง 5 โมงนั่นเองนะครับผม จำไม่ได้นะผมเรียนอยู่นั่นเองขออภัยด้วยนะครับผม เป็นกาชาแบบ select นั่นเองนะครับผม เป็นหุ่นเต็ดนั่นเองนะทุกคน หุ่นเต็ดต่างๆนะครับผม ก็ผมได้ทำการเลือกหุ่นเอาไว้แล้วนะฮะ ก็คืออยากจะได้ในด้านของ ตัวที่ยังไม่มีนั่นเองนะครับผม ไม่ใช่ในด้านของ MA เนาะ MA เนี่ยผมยังคงใช้ลูกเต๋าอยู่นั่นเองนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนนะก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ย เราต้องมา ละลายเกลือก่อนถูกต้องไหมครับผม ละลายเกลือเนี่ยที่ผมจะละลายออกอันนี้ 5 ใบนั่นเองนะครับผม ถ้าออกโดยไม่มีสีดาวเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ละลายได้โชคดีนั่นเองนะครับผม 5 รอบขอไม่มีสีดาวสักรอบนะครับผม โอเค พร้อมแล้วก็ลุยเลยนะครับ ขอไม่มีสีดาวนะ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวสคริปต์ไปเลยนะครับผม ถ้าไม่ใช่สีดาวนะ โอเค ได้มา2ดาวนะครับผมตอนนี้เนาะ รอบแรกนะครับ รอบที่2โอเค รอบที่2ก็ยังอุ่นใจนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นรอบที่3นะครับ โอเค รอบที่3ก็ยังคงมีดวงอยู่นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ช่วงเวลาที่ผมจะมาสุ่มกาชานะครับ ก็เป็นประมาณ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะ เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเรทน่าจะออกดีอยู่นะทุกคน ผมใช้เรทนี้กับทุกเกมที่เป็นกาชานั่นเองนะครับผม รอบที่4นะครับ โอเค รอบที่4ก็ยังคงไม่มีสีดาวออกมานะครับผม ต่อไปนะครับ รอบที่5 รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้ไอ้นั่นกันนะฮะ ตู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นั่นเองนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ ไม่มีสีดาวเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ เราได้แบบหลอกเกมไปแล้วนะทุกคนใช่ไหม เราได้หลอกเกมไปแล้วนะ อันนี้ก็ขอเถอะ ขอเจ้าตัวที่ยังไม่มีนะฮะ อยากจะไปลงหอคอยนั่นเองนะครับ 1รอบนะครับผม พร้อมแล้วก็ ไปครับ ทุกคนมันไม่มีดาวขึ้นมันจะเกลือไหมอ่ะ ผมรู้สึกแบบ เดี๋ยวลองกดดูนะฮะ เรียบร้อยทุกคน ว่าเกลือ โอ้เค็มมากเลยฮะทุกคน เฮ้ย มาหนึ่งนะ เฮ้ยมาหนึ่งตัวนะทุกคน แต่จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ โอ้โห เลดดอกออกแบบ รู้สึกแบบ เดี๋ยวนะนี่มันเพิ่มโอกาสจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน แต่อันนี้เราก็ใช้ในด้านของเพชรที่เรามีอยู่นะทุกคน ไม่ได้เติมเพิ่มนะครับผม ออกตัวสุดท้ายเลยนะ มาแล้วครับ โอเคครับ เป็นตัวที่ ยังไม่มีนะ ยังไม่มีนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป อัพเจ้าตัวนี้กันเลยละกันนะฮะ กดแค่ครั้งเดียวพอครับ เพราะว่าผมมองว่า รอบที่แล้วนะครับ ที่มันเพิ่มโอกาสในด้านของ Duel นะครับ ผมไม่ได้ Duel เลยเว้ยทุกคน ผมสุ่มไปประมาณ6รอบนะครับ 6รอบถ้วน ไม่ออก Duel เลยนะครับผม ผมรู้สึกแบบว่า พอแล้วก็ได้ สุ่มแค่50เม็ดพอละกันนะครับผม โห แบบมันเศร้าจริงๆนะทุกคน โอเคนะครับ ก็จะเป็นในด้านของลำดับที่ได้นะฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับ ผมก็อัพไปเลยนะฮะ อัพให้น้องเป็นดาวม่วงไปเลยนะ ก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้นะ เอาไว้ไต่หอคอยได้นะครับผม ผมมองว่านะ ก็อัพให้น้องไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็อัพในด้านของชิ้นส่วนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผม ชิ้นส่วนดัดแปลงนั่นเองนะครับผมก็ ใครที่มีหุ่นเยอะๆเนี่ยก็อย่าลืมเคล็ดลับที่ผมแนะนำไปนะครับ ว่าตัวไหนที่มันติด top ๆเนี่ยก็อย่าลืมไปอัพมันด้วยนั่นเองนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามา PVP กันสักหน่อยนะครับ PVP ปิดท้ายนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ในด้านของ Silver นั่นเองนะครับผม อีก3วันก็จะรีแรงค์แล้วนะทุกคน อยู่อันดับที่600กว่าๆนั่นเองนะครับผม ทีมที่ผมจะสู้เนี่ย ผมมองว่าผมเอาเป็นทีมแรกเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะแพ้เขาหรือเปล่านะทุกคน ก็ เดี๋ยวลองดูครับผม นะครับ ลองดูนะ อันนี้เป็นทีมประจำผมเลยนะที่ผมใช้นะ ก็คือถ้าอันนี้มันไม่ผ่านนะครับ ก็จะน่าจะไปคนที่2นะ คนที่2ไม่ผ่านก็ไปคนที่3นะฮะ คนที่3ก็ไม่ผ่านอีกก็น่าจะเป็นในลักษณะของแบบว่า รีเลยฮะ รีเลยนั่นเองนะครับผม ติดใบนะครับทุกคน โดนใยด้วยนะ โดนใยของมาสเตอร์กันดั้มนะครับผม ยังไงครับ เอ็กเซีย เอ็กเซียยังไง ผมว่าเอ็กเซียผมน่าจะมีแววตายบอทุกคน ทีมนั้นเขาไม่มีสะท้อนเนาะ ไม่น่ามีนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็คือ ตัวที่สะท้อนแบบหนักๆจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นอาคาซึกินะครับผม อาคาซึกิที่เป็นระดับสีดาวย้อมมานั่นเองนะครับผม อันนี้คือสะท้อนหนักจริงนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ คนนี้ก็ชนะไปได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนที่2กันเลยแล้วกันนะครับผม ผู้โชคดีของเรานะฮะ ก็เอาเป็นคนนี้ไปเลยก็ได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะชนะไหม แต่เขามี นิวตัวใหม่นะ นิวที่แม่งไม่สนอะไรเลยอะทุกคนเนี่ย ถ้ามันคือแบบ โอ้โห ก่อสภาวะหลับอะทุกคน คือมันก็เกินไปอะบางทีอะ อันนี้ก็ก่อสภาวะหลับอะ ไม่ลองไม่รู้ฮะ นะครับผม <laughs> มันต้องลองจริงๆนะฮะ ไหนมา ไม่รู้นะคะว่าจะชนะเขาไหมนะคะ แต่ว่าเอ็กเซียเราสีดาวนะ สีดาวม่วงเลยนะ เดี๋ยวเอ็กเซียตายตัวแรกทำไงดีวะทุกคน เรียบร้อยฮะ โดนติดระเบิดไปก่อนเลยนะ เมื่อกี้ ปู่โดนติดระเบิดนะฮะ ฝั่งเขา MA ออกมาไวมากเลยนะครับ ฝั่งเราก็ใกล้จะออกมาแล้วนะ โอเค เขา MA ออกมาเขาก็ตายเลย <laughs> MA เขาออกมาเขาก็ตายเลยนะทุกคน โห MA เราก็ตายเหมือนกันนะทุกคน โห ทีม นะ โอ้ เรียบร้อยฮะ น่าจะตุยนะฮะทุกคน จากทรงแล้ว ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะตุยนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ยังไงเราก็ตุยอยู่แล้วเราก็ยอมแพ้ไปเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนั่นแหละผมไม่อยากที่จะสู้นิวตัวใหม่จริงๆคือผมไม่ได้กดมันมาใช้เว้ยทุกคนผมสุ่มไปแค่50นะฮะแล้วมันไม่ออกให้ก็ไม่เอานะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองในด้านของคนที่2กันนะครับ คนนี้เขามี RX มีนิวมีนกทองนะฮะมี Combination ด้วยนะครับรวมถึงซาบี้ด้วยนะเดี๋ยวเราลองคนนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับผมนะฮะก็คือถ้าเราลองจนครบ3คนแล้วนะครับแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนตัว damage เราไปสู้กับเขาได้อย่างนี้ก็น่าลองเหมือนกันทุกคนอย่างเช่นคนแรกเนี่ยผมก็มองว่าผมนึกว่าผมจะแพ้เขาแล้วอะคนแรกอะที่เราลงรอบแรกให้ดูเลยนะครับผมโอ้โหเอ็กเซียตายอย่างนี้คือตายนะปู่เป็นร่างสองโคตรไวเลยฮะให้เดานะทุกคนก็คือ RX แน่นอนครับจังหวะเนี้ยคือ RX ชัวร์ๆแล้วทุกคน damage RX แน่ๆเลยฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับตอนสุดท้ายนะเราน่าจะแพ้นะครับทุกคนเรียบร้อยนะฮะยานพังนะครับผมเพราะว่าปู่ตายไปด้วยนะทุกคนโอเคเนี่ยฮะ RX New Gundam นะครับผมว่าผมก็ต้องปั้นตัวนี้แล้วแหละมันโกงเกินจังวะ <laughs> ทำไมมันโกงอย่างไรวะทุกคนมันโกงไปหรือเปล่าวะทุกคนก็ PVP ก็หอมปากหอมคอนะสำหรับ PVP นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ